สวัสดีครับ เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาพบเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ แปด มกรานะครับ วันนี้นะครับมีเลขเด็ดรัฐบาลไทยแล้วก็เลขเด็ดฮานอยทั้งสามรอบมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่รอติดตามในช่วงวันหยุดแบบนี้นะครับ ก็สามารถรอติดตามในช่วงเย็นกันได้นะครับ ว่าวันนี้เนี่ยหวยฮานอยทั้งสามรอบจะมีเลขเด็ดตัวไหนที่เข้าวินกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ผมนำเลขเด็ดตัวไหนมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกกันก่อนเลยครับ นักฟุตบอลทีมชาติไทยจุดประทัดแก้บนที่วัดดัง แล้วก็ไม่พลาดครับที่คอหวยจะรอลุ้นเลขเด็ดกันนะครับ แล้วก็เลขเด็ดที่ได้มาในงวดนี้ก็คือ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สามสามห้า นะครับ เลขเด็ดสองตัวแล้วก็สามตัวเลยครับ ไปกันต่อที่เลขเด็ดงวดนี้มีรวยรวมเลขเด็ดหวยซองคู่มือเสี่ยงโชคระดับเศรษฐี งวดนี้มาตัวเลขเลยหกตัวเน้นๆครับจัดกันได้เลยนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกรานี้ สอง ห้า หก เก้า สาม แล้วก็แปดนะครับ ไปกันต่อที่เลขเด็ดฮานอยทั้งสามรอบ เริ่มต้นก่อนเลยที่ฮานอยพิเศษรอบแรกเน้นเก้ารองสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด หนึ่งสอง สามสอง สี่สอง แล้วก็ห้าสอง ต่อกันเลยที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาเน้นห้ารองแปด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า สองแปด สามแปด ห้าแปด แล้วก็เจ็ดแปด ปิดท้ายกันที่ฮานอย วี ไอ พี รอบหนึ่งทุ่มเน้นสี่รองเจ็ด สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สามเจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ นี่คือเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดรัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยทั้งสามรอบไปจัดกันได้เลยนะครับ แล้วมารอลุ้นกันในช่วงเย็นว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับเลขเด็ดในวันนี้ สามารถติดตามเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกันได้นะครับ มีมาอัปเดตทุกวันอย่างแน่นอนอย่าลืมติดตามกันเอาไว้นะครับ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับเลขเด็ดหวยดัง สวัสดีครับ